จริงๆ ปิ๋วจะบอกแบบนี้นะคะว่าไม่มีใครหรอกค่ะที่จะพร้อมในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเวลา เรื่องเงิน เรื่องประสบการณ์ เรื่องของความรู้ แต่สิ่งหนึ่งค่ะที่ทุกคนจำเป็นต้องมีก่อนเป็นสิ่งแรก เมื่อคุณมีสิ่งนี้ค่ะ ทุกเรื่องค่ะสามารถจัดสรรได้ในทุกๆเรื่อง นั่นคือเรื่องของใจค่ะ เมื่อใจของคุณพร้อมค่ะ ทุกเรื่องราวที่คุณเคยคิดว่ามันคือปัญหา มันคือความท้าทาย ทุกเรื่องจะกลายเป็นเรื่องขี้ไปติ๋ว เป็นเรื่องเล็กมากๆ เพราะใจของคุณค่ะนำหน้า และใจของคุณใหญ่กว่าความท้าทายหรือปัญหาทั้งหมดทั้งมวลนั้นแล้ว สุดท้ายค่ะ คุณจะจัดสรรได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ขอแค่อย่างเดียวค่ะ ใจพร้อม กายพร้อม คุณทำได้ค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับลูกๆทุกๆคนนะคะ ที่มีคนที่คุณรักเข้าสู่วัยสูงอายุ เริ่มต้นที่หัวใจค่ะ มาร่วมสร้างสรรค์สังคมในการดูแลผู้สูงอายุ ให้เป็นสังคมแห่งรอยยิ้มความสุขสนุกสนานเบิกบานไปด้วยกันนะคะ